คำเตือน การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย ไม่ควรทำตาม ผู้ชมที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ก็กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับวันนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่อง Silver Slot พาเล่นเกมมันม่วนมันๆนะครับวันนี้อาจจะพามาออกรอบตีกอล์ฟคือเก่านะครับวันนี้ เกม Goden Tour ของเฮาอีกคือเก่าเจ้าเดิม เลือกลายใส่เทอร์โบไว้ก่อนครับพี่น้อง ขั้นตอนแรก ต่อไป bet เริ่มที่7.5ไปเลยครับ เล่นแบบม่วนๆมันๆไปเลยครับนี่อาจจะทุนมาหนานิดนึงครับ มาหน่อยว่าไหล9,000กว่าครับ ไปกันต่อบนลาซาครับ ไปแบบจวดๆครับ โอ้ยเกิดเขาแน่นๆครับ บวกไป90นะครับ นี่ว่าสถานการณ์นี้เป็นไงนะครับ เขาสิบวกหรือว่าเขาสิ ล่วงครับ โอ้ย แต่แอดคิดว่ามื้อนี้บวกแน่นอนครับ สัญชาตญาณเชิงสันครับ ไปครับ ผู้ใดอยากเล่นยังไงครับ ติดต่อมาได้ใต้คลิปนะครับแอดก็แปะ ID LINE ไว้ให้ได้เรียบร้อย ที่ได้มาเล่นเกมตีกอล์ฟกันม่วนๆมันๆนะครับ ผู้ใดมักผู้ใดเพิ่มผู้ใดก็ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วก็ พาคนมาติดตามหลายๆที่ได้เฮ็ดคลิปม่วนๆมันๆให้เบิ่งครับอุ้ยลายนี่สวยครับขนาดครับ บวกเท่าไหร่ครับลายนี่ บวกไป67ครับโอ้โหเน้นๆนัวๆกันเลยทีเดียว ช่วงนี้ sample กันครับ sample กันบวก bet อยู่ที่75นะครับ มัน75เลย 7.5โอ้ยว่าผิด บวกไป165ครับ สองลายเมื่อกี้เน้นๆ โอ้โห ลายสวยครับโบนัสเข่าครับโอ้โห จัดแบบเบิ่มๆกันเลยทีเดียวครับโบนัสเข่าจังซี่ก็เรียกไม้กอมให้โปรกอมเขาตีครับ เรียกไม้สวยๆโปรกอมที่ได้ตีสวิงงามๆนะครับ ไปกันเลยครับเรียกเสร็จแล้วครับฟิว ก๊อกเลิก เรียบร้อยบวก375ครับโอ้โห กินแบบกลมๆครับกินแบบกลมๆ ไปต่อครับ โอ้โห บวกอีกแล้วครับเน้นๆ3ไลน์ครับโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย บวกไปเท่าไหร่ครับ187ครับ โหสถานการณ์ที่แอดขอบวก bet เพิ่มเป็น bet 15นะครับจัดไปครับไม่ต้องรอช้า แอดแบบ เลี้ยวทามไปเลยครับ บวกไป105เน้นๆนัวๆอุ้ย ลูกกอล์ฟเกือบเขานะครับลูกกอล์ฟเขานี่บวกไล่ให้ขนาดครับ กอล์ฟคู่นี่ ธงเกือบเขาสี่พื้นครับ เกือบเขาหาพื้นด้วยซ้ำครับ แต่รถกอล์ฟมาก่อนกับบวกไปอีก435ครับ บวกไปหน่อยบ่หลายครับ กินแบบกลมๆครับจังซี่ โอ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วอุ้ยเน้นๆเลยครับ บวกอีก2ไลน์เป็นเน้นๆ นี่ครับเพิ่มเบ็ดมาแล้วนะครับ เพิ่มเบ็ดที่15นะครับตอนนี้ โอ้ยแก้วเบียร์เขาเน้นๆ4แก้วครับจังสี่บวกเข้าใจครับ บวกไปอีก405ครับโอ้โห กินกลมๆครับ แม่นคักขนาดครับโปรกอล์ฟมื้อนี้เฮา โปรกอล์ฟเฮามื้อนี้แม่นคักขนาดครับ ตีแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยครับแบบลงหลุมก็กลอกก็กลอกครับ เอาละครับ โอ้โหลายเริ่มมานิ่งนะครับลายเริ่มมานิ่งแล้ว มาบ่นิ่งบ่นิ่งเขาอีกแล้วครับพี่น้องบอย200กว่า นะครับท่วงบ่เลยนะครับท่วงนี่เขาโลดท่วงนี่เขาโลดครับ เขาลายเน้นๆแบบ สวยๆจากรอบเลยนะอาจารย์อุ้ยมันได้จังซี่ เขาสี่คู่ครับบวกกับอีกไลลูกกอล์ฟอีก2หน่วยบวกไป225นะครับเน้นๆนะหนู โอ้ยเจอมือนี่เน้นม้วนครับ เห็นรอบมิดไหนนะครับรอบดึกคือเก่าเขา แต่ว่ามือนี้ก็ดึกคักดึกเนี่ยพอแล้วครับดึกจนที่เช้าแล้วมั้งแอดเล่นเนี่ยอุ้ยรถกอบเกือบเข่าหาคันครับ จังสี่บวกเป็นพันครับเข่าสี่คันจังสี่โอ้โห เน้นๆครับ บวกไว้1,530นะครับโอ้โห รับกันบ่ไหวบ่ไหวกันเลยทีเดียวครับพี่น้อง บวกจังสี่กัน สุดครับจังสี่สุดครับขนาดไม่เป็นรอบโบนัสนะครับ อู้ลูกกอบเกือบเข่าหาหน่วยครับ ไก่แล้วครับ ลายเริ่มสวยครับ นี่เกือบเข่าครับ เข่าอีกสี่คู่ครับ ไปกันครับวันนี้บวกแน่นอนครับแอดเชื่อจังสัน แก้วเบียร์เขาอีก4แก้วเน้นๆครับบวกไป375ครับ บวกดาบวกดาค่าขนาดครับช่วงนี้ ไปเนิบๆครับไปเนิบๆเกือบเข่าเบียร์เข่าเกือบเข่าเบียร์เข่ายุ่งซี่แล้วครับ บวกเรื่อยแน่นอนครับ กินกลมๆเลยครับคืนนี้ อุ้ย เอาละครับเอาละครับลายสวยๆเริ่มออกมาเยอะๆแล้วครับ รถกอล์ฟ เข่าพันหายจากรอบนี้นะ ไปครับ โอ้ย ลายคือจังสีล้วนนะครับ แต่อยู่ๆก็ รถกอล์ฟก็ออกเสยครับบัวปัญหา โอ้โห คิดว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับ บวกเสยครับ บวกยิบบวกย่อยนะครับ อุ้ยโบนัสเน้นๆครับเข่า3โตเน้นๆเลยปะคอเขา มื้อนี้เล่นรอบโบนัสไปรัวๆครับ โปรกับเขาตีจนแอลกิ้วแล้วครับพี่น้อง <laughs> ฟิว กองเลิก เรียบร้อยบวกไป1,125นะครับ บวกคักบวกแน่ขนาดครับเหมือนนี่โปรกับเขาตีแม่นครับ จัดไปพันกว่าครับ ไปต่อแล้วครับ รู้สึกว่ามื้อนี้จะได้ เมาใหญ่ๆอีกมื้อนึงนะครับ โอ้ย ผู้ใดอยากเล่นผู้ใดอยากแตกคือแอดนี่ติดต่อมาได้ใต้คลิปนะครับแอดแปะ ID LINE ไว้เรียบร้อยแล้ว ที่ได้มาแตกนำกันที่ได้มา เฮงๆรวยๆนำกันนะครับพี่น้อง โอ้โห แตกบ่หวานบ่ไหวครับ รับคนเดียวก็ได้ครับต้อง ให้คนอื่นมารับน้ำครับแตกง่ายแตกดีครับขนาด กับเกม Golden Tour ครับ นี่ครับโอ้โหเข่าทุกไลน์เข่าทุกเบ็ดครับนี่ ว่าไปปั่นโชว์นะครับไลน์เขานี่ออกมาปั่นโชว์ให้คนดูเบิ้งนะครับ โอ้โห แตกสะแตกซ้ายเลยครับช่วงนี้ รอบมิดไนของเขา ผู้ใดมากผู้ใดเพิ่ม ยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแอดจะได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปม่วนๆมันๆให้เบิ่งนะครับ มันมีเกมใหม่ๆมาเป็นตะเล่นเดี๋ยวแอดจะเยี่ยมมาเล่นให้นะครับ แต่ตอนนี้บวกค่าขนาดครับรถกอบเข่าอีกแล้วบวกไป400กว่าครับ โอ้โห ลายสวยงามครับบวกไป90ครับเน้นๆนะครับเบ็ดเข่าที่ครับเบ็ดเข่าที่ช่วงนี้ โอ้โห เข้าแบบบ่พักบ่ผ่อนเลยครับไม่ทงเข่าบวกกับลูกกอล์ฟคู่เข้าอีกที่สี่บวกแน่นอนครับ500กว่า บวกไป600ครับโอ้โห ผู้ใดอยากรวยหิฟ้ามานะครับ <laughs> เบิ่งแอดเลนนะครับ ขนาดแค่เบียร์15นะครับ บวกสะสมไป 3,000 กว่าเลยนะครับโอ้โหลูกกอล์ฟคู่เขาอีกแล้วครับบอแมนรอบโบนัสก็ยังแตกที่ยังโบนัสนะครับ โอ้โห เกมอื่นนี่กับว่าปันนี้นะครับแตกรอบปกตินี่ อุ้ยไม่ท่องคู่กับแก้วเบียร์เขาอีกแล้วครับบวกไป255ครับ เอาแบบจวดจ้าดฟาดบึ้มเลยนะครับพี่น้องโอ้ย เหรียญแล้วมันแตกจริงๆเขาแบบที่จริงๆนี่ก็ชื่นใจนะครับ สุดยอดครับ เกือบรอบมานะอีกรอบนึงนะครับ ไปครับ โอ้ย ทรงเงียบทรงเงียบ ลายเริ่มกลับมาล้วนอีกแล้วครับ แต่ยังเขาอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เขาเป็น ราคาหน่อยนะครับ อุ้ยรถกอบเกือบเข้า5 คันครับ เขาแค่3 คันก็บวกไป300กว่าเก้าครับ2ไร่ข้างบน ข้างล่าง บวกไป450ครับเน้นๆกันเลยทีเดียว โอ้ย เกือบแล้วครับเกือบแล้วเกือบเข้าอีกครับหนูบ่เข้าไล่ครับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องซีเรียสกับเรื่อง โบนัสนะครับรอบโบนัสนี่ไม่ได้ซีเรียสเลยครับเนี่ยต้องเน้นรอบปกตินะครับบวกลัก บวกแบบลักคักเลยครับบวกค่าขนาดบวกไป300กว่าครับเน้น ถือว่าแจ๋วนะครับกับเกมนี้ Goden Tour อุ้ย อ๋อ มาโอ้ย เริ่มล้วนแต่กับบ่ล้วนนะครับลายเขานี่ ที่เงียบๆว่าไม่อย่างนะครับรุ่นครับ <laughs> รุ่นเหนียวเหนียวนะครับตอนนี้แอดก็ได้ โอ้ย ไปครับอุ้ยเกือบแล้วครับลูกกอล์ฟส้มเกือบเข้าครับ ลูกกอล์ฟราคาแพงเขา บ่เข้าครับแต่ว่าเป็นยังครับไม้ทงกับ ไม้กอล์ฟเขายังที่กับบวกไปครับ255ครับ จัดว่าแจ่มนะครับเอ้ย เดี๋ยวอีกประมาณจาก3-4รอบนะครับ ง่วงอะไรแอดก็ได้ <laughs> ไปครับ บวกอีกครับทีเนียนๆอุ้ย ทั้งเกิบทั้งแก้วเบียร์เขาครับบวกจังซี่ครับบวกแน่นอนครับ บวกไป450ครับ อุ้ยรถกอล์ฟเขาอีกแล้วครับ มื้อนี้ พอได้ฝันดีแล้วครับ สุดยอดครับ นี่กับพอสำนีก่อนนะครับ ได้พอ ค่าถอนค่าจวดนะครับมื้อนี้ ผู้ใดมัก ผู้ใดเปิดยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดนี่เลยครับแอดสิได้เฮ็ดคลิปมันม่วนๆมันๆมาให้เบิ่งอีก ถ้ามีเกมใหม่ มาแรงหรือเกมใหม่เป็นตาเล่นเดี๋ยวแอดที่เอามาลงให้เบิ่งนะครับแต่สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากนี่เลยครับช่อง Silver Slot วันนี้ก็ สวัสดีครับ